นี่เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่แขกประภาโส วัดสุนทรประดิษฐ์พิษณุโลกนะครับ รุ่นมหาลาภปลดหนี้
สีไฟอยากไปทำอะไร
พิธีพุทธาภิเษกที่วัดสุนทรประดิษฐ์จังหวัดพิษณุโลกวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 นะครับ เหรียญพญาเต่าเรือน ผู้แขกก็เป็นเกจิที่โด่งดังของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สวยๆ เก็บไว้นานจนลืม ตอนนั้นมาลื้อในถังนะครับ
ตอนบ่ายๆเล่นน้ำ
สวยๆ หนักตึ้งเลย
อาจจะเล่นน้ำ
เนี่ยครับ สวยไหมครับ
ไม่เอามันง่ายเกินเดี๋ยวพวกแฮกเกอร์แฮกได้ง่าย
สวย เป็นภาษากระจายอยู่เนาะข้างในองค์พระนะครับ รูปเหรียญก็เป็นรูปเต่าเต่าเรือนนะครับ ผู้แขกนี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ พงทหารข้าราชการนะครับ พ่อค้า ประชาชน นี้เดี๋ยวมันจะเคยทำคลิปมาครั้งนึงครับตอนนั้นรื้อถังนะครับ ถังอยู่ที่ร้านนะครับ ถังอยู่ที่ร้าน โอ้ เปาะจนเปาะไปเลยนะ แตกละนี้เหรียญเทพชุมนุม แสนคาถาล้านอาคมหลวงพ่อคูณรุ่นอุดมโภคทรัพย์วัดบ้านไร่ลงยา น้ำเงินแดงนะครับ สวยๆหลวงพ่อคูณก็โอ้โหปี2556
ตอนบ่ายเล่น
2556นะครับ คูณ90
เขาจะเล่นปะ
สวย
หมาเล่นไหม ตอน
นี่ตะกรุดหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับอันนี้ไปรับกับมือท่านนะรับกับมือท่านเลย ท่านชอบตำรวจนะครับพอรู้ว่าเราเป็นตำรวจเราบอกท่านเนาะเป็นตำรวจ ท่านหยิบให้เลยนะครับ เนี่ยครับ ดอกก็เริ่มเลยพ่อวัน ก็เกจิดังของพิจิตรนะครับ เก็บไว้แจกลูกหลานวันหน้า
เอฟเฟกต์
อันนี้อะไรเนี่ย ปุสิมวัดถ้ำผาป่อง ปุสิม สวยดีนะ แต่หูขาดไปแล้ว
วัด
นี่รูปหล่อ
รู้ว่าปลาอะไร
ปั๊ม เขากว้างนะครับหลวงพ่อพรหม
รู้ด้วย
เขาบอกว่าพรหมชมแล้วก็วางนะครับคมคมครับหลวงพ่อพรหมต้องคมจริงๆอันนี้ก็ยังไม่น่าจะดีหรือยังไงไม่รู้ วัดช่องแค ของแท้หายากนะหายากอย่าง ที่ก็เอาเก็บมาไว้ดูศึกษา ของทำคมๆมานะ ถ้าแท้ก็แพงกันเป็นแสนนะแพงนะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค อันนี้เป็นเหรียญอันนี้ไม่ทันท่านนะครับหลวงพ่อปั้น วัดเนินกลุ่ม พ่อปั้นนี่ก็เหรียญรุ่นแรกท่านดังมากนะครับเป็นเกจิอาจารย์ยุคหลวงพ่อเงินนู่นนะครับ เหรียญรุ่นแรกอยู่ที่อยุธยานะครับวัดพิกุลโสกัน ว่ากันว่าอยู่ในมือเซียนนี่ซัดกัน หลักแสนหลักล้านเนาะ <laughs> หายาก แต่เหรียญปี17ก็แพงนะครับปี98ก็แพงแต่17ก็แพงนะครับปี17ออกที่พิษณุโลกนะครับ ผ่านมือเยอะ เมื่อก่อนไม่เก็บไว้โอ้โหเดี๋ยวนี้แพงขึ้นไปอีกนะเสียดายเสียดาย อันนี้ผ้าอะไรไม่รู้เนี่ย ทางใต้มั้ง
เขาเดี๋ยว
ฉวางนครศรีธรรมราชนะครับ นี่หลวงพ่อวัดดอนตันนะครับ จังหวัดน่านท่าวังผาจังหวัดน่าน
เอ๊ะเขาบอกว่าที่ผมซื้ออะไร
ดีป่ะไม่รู้เนี่ยเหมือนกับทำล้อ เหรียญรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกแพง แล้วก็หายาก
เขาจะซื้อเขาจะทำสถานที่ท่องเที่ยวเหรอ
เป็นเหรียญ พวกเล่นหาเขาเรียกเหรียญกงจักรแต่จริงๆน่าจะเป็นพัดยศนะครับ เป็นรูปพัดยศเนี่ยครับ
ทำแบบนี้ไหม
วัดดอนตันท่าวังผา
เองเวลาเองกินปลาที่บ้านกี่ตัว
ถ้าแท้ก็แพงเลยนะครับแพง
ไม่รู้ ตัวใหญ่ไหม
นี่
ตัวปลามารวมกันไง ทำเป็นบ่อเพาะปลาแล้วก็ลองดู
<laughs> อันนี้ที่ไหนนะเดี๋ยว อาจจะมีเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กนะครับ
ปลาใหญ่อะเขา
หลวงพ่อ มณีโอ้โหไม่รู้จักเลย
ใช้ปิด
งานพระราชทานเพลิงศพ วัดไซใต้
มีอยู่วิธีเดียว
15โอ้โหปี15นะครับ
จากที่เรากลายเป็น
หลวงพ่อมณีปี15
เบคอนเหรอ
กรุงเทพมั้งเนี่ยเนาะ เด่นแท้นะครับ
เป็นนูบได้ไหม
แท้ๆ ดี อันนี้ก็ วัดใหญ่โพหัก 2516 นู่นนะครับ หลวงปู่บัว อินทโชโต โอ้โหไม่รู้จักเลยนะครับ เนี่ย เหรียญบางองค์ก็ปล่อยนะครับก็เพื่อนสนใจก็ทักมาได้นะครับ ไม่แพง <laughs> เราได้มาบางทีเรารวมๆมา อันนี้ ท่านสมภาร เขา
อันนี้แต่มันเป็นน้ำด้วย
อะไรนะครับ ท่านจะได้ยินเสียงหาเสียงนะครับพวกสส สสก็จะหมอบคานมาแล้วช่วงนี้ครับเพื่อนครับ พอเขาได้เป็นแล้วก็เขาก็จะมีรถนำนะครับ เขาก็จะไม่รู้จักประชาชน <laughs> แต่ตอนหาเสียงนี่ แม้แต่เสาไฟฟ้ายังไหว้เลยครับ เดินผ่านไปสะดุ้ง นึกว่าคนยกมือไหว้ก่อน ลพบุรีอันนี้ลพบุรีครับ หลวงพ่อ แป้นนะครับหลวงพ่อแป้น พระธิการแป้นหลวงพ่อแป้นลพบุรีครับ สภาพก็พอได้อยู่ อันนี้เหรียญพุทธชินราชแล้วครับ
มันสามารถหยิบทุกอย่างได้
สวยนะเนี่ยที่ระลึก จังหวัดพิจิตร 2531แล้วหลวงพ่อเพชรมั้ง หลวงพ่อ
พรุ่งนี้ที่
หลวงพ่ออะไรเนี่ย
งานอะไร เองต้องกลับวันนี้ งานวัดมี
อะไรไม่รู้นะครับตัวเล็กนิดเดียว ครับก็เดี๋ยวอีกองค์นึง <laughs> อีกองค์นึงอันนี้เป็นพระกริ่งนะครับพระกริ่งรวยทันใจ หลวงปู่หมุน รุ่น ไตรมาสรวยทันใจวัดบ้านจาน ศรีสะเกษ ดีหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน สนใจกิ้งก้างมาได้นะครับหลวงปู่หมุน มีโค้ดด้วยนะต่อโค้ดด้วย นั่น มีโค้ดด้วยนะ กิ่งกกุกกุกกักนะครับ มีในสารบบด้วยไม่รู้นะ ไม่แพงนะครับ <laughs> แบ่งปันได้ก็จะแบ่งปันนะครับเพราะพระก็เยอะ นี่ครับเพื่อนครับ ก็ คงวันนี้คงพอแค่นี้นะครับก็เยอะเลยหลายอย่างนะครับวันนี้มาบ้านที่พิจิตรนะครับ <laughs> ก็เลย ทำคลิปให้เพื่อนดูนะครับอันนี้ หลวงปู่ทวดนะครับ ครับก็โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ